สวัสดีแฟนคลับของรัฐเดชทุกท่าน ผมเมฆนอนน้อย วันนี้อยู่กับเรื่องผู้กล้าโล่ผงาด เนื้อหาจะอยู่ในนิยายเล่มที่10 อาจจะมีภาพประกอบที่น้อยมากๆ ต้องขออภัยด้วย มาเริ่มกันเลย ตกดึกผมก็ไปยังสถานที่จัดงานโคลอสเซียมแห่งโลกมืดตามที่พ่อค้าทาสแนะนำมา ผมมาคนเดียวโดยขอให้รัฐเลียกับรักจังไปช่วยดูการประมูลทาสและฝากให้ดีเซียไปหาข้อมูลในสถานที่อื่นโดยที่ฟีโร่คอยอยู่คุ้มกันอารักขากลางวันผมได้ไปดูโคลอสเซียม ที่พ่อค้าทาสจัดการ ดูแลอยู่ไปเล็กน้อยแล้ว แต่ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับสนามเบสบอล ส่วนที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนพยายามเน้นด้านการดื่มสังสรรค์มากกว่า ที่นั่งผู้ชมทั้งที่อยู่ใต้ดินแต่กลับมีบางส่วนบริเวณตั้งที่นั่งคล้ายลานเบียร์ ส่วนด้านโคลอสเซียมนั้นเป็นลานประลองที่มีราวสูงแบบที่เหมือนจะเห็นได้บ่อยๆในเกม RPG เก่าๆ นอกจากนั้นยังมีตู้สล็อตแมชชีนกับโต๊ะเล่นโป๊กเกอร์ทำให้รู้สึกบรรยากาศที่นี่เหมือนกับคาสิโนใต้ดินมากกว่าจะเป็นโคลอสเซียมแห่งโลกมืดเสียอีก เอาเถอะถึงอย่างนั้นของพิเศษก็ยังเป็นโคลอสเซียมที่มีภาพลักษณ์ของสนามประลองอย่างเข้มข้นอยู่ดีแหละ แม้ผมไม่ค่อยทราบว่ากำลังแข่งอะไร แต่การประลองก็ยังดำเนินอยู่ มีอัตราต่อรองระบุด้วยแฮะ ดูเหมือนการซื้อบัตรโหวตจะเสร็จสิ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว ผู้ชมจึงแค่รับชมการแข่งขันเท่านั้น การแข่งขันในครั้งนี้ โอ้โห แพนด้า สิ่งที่กำลังต่อสู้อยู่ในสนามโคลอสเซียมคือมนุษย์กึ่งสัตว์เผ่าแพนด้า ทางด้านคู่ต่อสู้เป็นมนุษย์กึ่งสัตว์เผ่าช้างแฮะ เป็นการจับคู่ประลองที่เจ๋งดีว่ะ เฮ้ยยังมีดีแค่ตัวใหญ่อยู่เหมือนเดิมนี่หว่า เฮ้ย แกต่างหากที่ได้ กลิ้งดุนๆหนีไปมา มนุษย์ช้างเป็นฝ่ายกดดันอยู่หน่อยๆสินะ แม้จะอยู่ไกลๆแต่ก็ยังรู้สึก ว่าแผ่นดินสะเทือนตึงตังค่อนข้างหนัก คงเป็นเพราะเวทหรืออะไรบางอย่างมั้ง ผมสัมผัสได้ถึงกระแสเวทการไหลเวียนของพลังได้อยู่ บริเวณรอบๆมนุษย์แพนด้านั้นกลายเป็นสภาพเป็นดงไผ่ สงสัยจะใช้เวทอยู่เหมือนกัน ทั้งที่น่าจะเชื่องช้าแต่กลับใช้ต้นไผ่ที่งอกออกมาจากพื้นดินเป็นที่วางเท้าและใช้ประโยชน์จากกรงเล็บเพื่อกระโดดเคลื่อนไหวไปที่ดงกอไผ่ นุชช้างไล่ตามฟาดอย่างรำคาญใจ ผมมองดูพวกคนที่กำลังเชียร์อย่างใจจดใจจ่อ ลุยเลย ตรงนั้นละ จัดการเลย เจลาซัตซ่า ตรงนั้นเลย เอลเมโร เอ๋ย ไม่ใช่แล้ว เท่าที่เห็นก็เป็นนักผจญภัยติดอาวุธ หรือจะเป็นทหารรับจ้าง เอาเป็นว่าเป็นพวกนั้นอยู่ซะเยอะเลยแฮะ แน่นอนว่าคนที่เหมือนจะเป็นขุนนางกับพ่อค้าย่อมมีเยอะกว่า และใกล้ๆผมก็มีพวกคนแบบนั้นที่ว่ามารวมตัวกันอยู่ด้วย ดูเหมือนทางร้านเหล้าเองก็ขายดีด้วยสิ พวกผมต้องมาต่อสู้ในสถานที่แบบนี้เหรอ เป็นการแสดงโชว์ชัดๆเลยแฮะ เอาเถอะ เพราะโคลอสเซียมเบื้องหน้าก็เป็นแบบนั้นแหละ แบบนั้นเหมือนกันแหละ ในระหว่างที่ผมคิดเช่นนั้นก็สังเกตเห็นว่าตัวเองกำลังถูกคนที่เป็นเหมือนมาสเตอร์ของร้านเหล้าจ้องใส่ ท่าทางว่าถ้าไม่สั่งอะไรมาดื่มเลยจะถูกจ้องใส่สินะ ขอแก้วนึง ดื่มไปก็ไม่เป็นอะไรหรอก ผมไม่ค่อยเมาเหล้ามาก่อนเลยด้วยซ้ำนี่นะ ผมยกเหยือกเหล้าที่ถูกเสิร์ฟมาขึ้น แล้วรับชมการแข่งขันต่อ ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงเฮฮาจ้าเจ้าละวันดังมาจากทางด้านหลัง อึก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 รีบดื่มสิรีบดื่มรีบดื่ม เสียงนั่นดูครื้นดีแฮะ โอ้โอ้เอ้ยยังหรอกนะยังนะเสียงชื่นชมโอ้ดังขึ้นจากบริเวณรอบๆครึกครื้นเท่าๆกับการประลองเลยแฮะ ไม่ใช่นั่นเหรอ เมื่อหันไปจ้องก็เห็นว่าเป็นการล้อมวงปรบมือพร้อมเชียร์ให้ยกซดหมดแก้วอยู่อ่ะเป็นไงบ้างล่ะ ในที่สุดโครมก็ดังก้องขึ้นมา เฮ้เฮ้คออ่อนเหมือนเดิมเลยนะ คงไม่มีใครชนะพี่สาวคนนี้ได้เลยละมั้ง เสียงพูดเชิงยั่วยุดังขึ้น ผมที่คนที่เอาชนะนาเดียได้น่ะ จะไปมีได้ยังไงกัน ใช่เลยจริงด้วย แหมได้ดูโชว์ดีๆอีกแล้ว ก็ตามนั้นเงินน่ะขอรับไปแล้วนะ แถมค่าเหล้าด้วยล่ะ ฝูงคนสนทนาเช่นนั้นพลางหามตัวผู้พ่ายแพ้ออกไปแล้วแยกย้าย กำลังท้าพนันกันด้วยเรื่องไร้สาระอยู่สินะ แข่งกันดื่มนี่มันอะไรสนุกเหรอ ผมคิดเช่นนั้นพลางดูการประลองต่อ และในระหว่างนั้นเสียงของผู้หญิงซึ่งน่าจะเป็นคนแข่งดื่มเหล้าเมื่อสักครู่ก็ดังขึ้น อ้าว ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะ มาครั้งแรกเหรอ ดูไม่ค่อยสนุกเลยนะ ผมชำเลืองเพียงแค่สายตาไปมอง คนที่อยู่ตรงนั้นคือผู้หญิงผมสีดำยาว ผิวพรรณเต่งตึงใบหน้างดงามสไตล์ญี่ปุ่น เป็นสาวงามที่ไม่ด้อยไปกว่ารัฐเลียเลย อายุคงประมาณ 20 กลางๆละมั้ง แม้เส้นผมกับผิวพรรณจะทำให้ผมรู้สึกถึงก๊าซแต่เธอคนนี้ก็ต่างออกไป กรณีของก๊าซนั้นจากใบหน้าและสีหน้า แล้วทำให้เกิดความรู้สึกถึงความจริงจังและความสง่างาม แต่ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ตรงหน้า นั้นกลับไม่มีความรู้สึกเช่นนั้น ถ้าให้พูดว่าเป็นแบบไหน ก็ประมาณเป็นอาเจ้ที่เป็นกันละมั้ง มนุษย์ไม่ใช่แฮะ แขนกับขาเธอเป็นสีดำ เป็นสีเหมือนกับเอายางมาแปะติดเสื้อผ้าก็ใกล้เคียงกับคำว่าเกือบโป๊ มัดผ้าพันหน้าอกทับด้วยเสื้อกั๊ก ตรงสะโพกนั้นคงเรียกว่าโฟล์กหรือเปล่านะ เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่แทบจะเป็นเห็นเป็นผ้าเตี่ยวได้ขึ้นอยู่กับมุมมองเลยล่ะ สะพายฉมวกไว้ด้านหลังด้วยแฮะ ผมเบนสายตากลับมาที่เดิมโดยไม่พูดอะไร คงไม่มีความจำเป็นจะต้องไปยุ่งกับคนแบบนั้นหรอก อ้าวอ้าวดูการประลองอยู่เหรอ เธอเข้ามานั่งเก้าอี้ข้างๆ แล้วพูดคุยกับผมตามอำเภอใจ แต่สงสัยเธอจะเดาบรรยากาศว่าอย่าเข้ามายุ่งอยู่สินะ ออกละมั้ง ถึงไม่มีวี่แววจะดื้อรั้นคะยั้นคะยอต่อ เพียงแต่เธอนั้นยกมือขึ้นเท้าคางยิ้มออกมาอย่างอาจหาญพลางพูดออกมาอย่างสงบ วันนี้เป็นชัยชนะของซาซ่าจังล่ะนะ ดูเหมือนเอ็นจังจะไม่รู้ตัวด้วยสิฮะ ชื่อของผู้ที่ประลองกันอยู่คือลาซันซ่ากับเอลเมโร เป็นไปได้ว่าซาซ่านั้นเป็นชื่อเล่นหรืออะไรสักอย่างละมั้ง อ๋อ ไม่เข้าใจสินะ ลาซ่าจังน่ะคือผู้ชนะในวันนี้ เท่าที่เห็นมนุษย์ช้างน่ะน่าจะชื่อเอลเมโรนั้นกำลังอาละวาดสุดกำลัง ส่วนฝ่ายมนุษย์แพนด้านั้นกำลังถูกไล่ต้อน พูดตรงๆต่อให้มองภาพรวมอย่างไรพละกำลังและแล้วไม่ว่าอย่างไรเห็นว่ามนุษย์ช้างน่าชนะแน่ๆ ในความเป็นจริงอัตราต่อรองก็เอนไปทางมนุษย์ช้างด้วย แต่อ้อกรงเล็บไผ่แพนด้าแทงกรงเล็บลงพื้นดินพร้อมร่ายเวททันใดนั้นแผ่นดินก็สะเทือน ต้นไผ่ขนาดยักษ์งอกขึ้นมาแทงมนุษย์ช้างผลักขึ้นไปจนกระแทกกับเพดานของโคลอสเซียมใต้ดิน เอื้อ ในที่สุดต้นไผ่ที่แทงมนุษย์ช้างก็หักกระจายลง ลานประลองสั่นสะเทือนพร้อมเสียงดังตึง มนุษย์ช้างซึ่งล้มลงบนพื้นไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่กระดิกตัวเลือดเจิ่งนองไปบริเวณรอบๆ ตายหรือเปล่านะ ในขณะที่ผมคิดเช่นนั้น นักเยียวยาก็แบกเปลสนามเข้ามาพร้อมนำตัวออกไปพลางคอยรักษาให้ และผู้ตัดสินก็ปรากฏตัวออกมาจับมือของมนุษย์แพนด้าชูขึ้น ผู้ชนะลาซันซ่า เสียงเฮของผู้ชมดังกึกก้องอย่างล้นหลาม ถ้าดูอัตราต่อรองแล้วสำหรับคนที่ลงพนันข้างมนุษย์แพนด้าก็คงจะเป็นผลลัพธ์ที่น่าดีใจ ดูเหมือนจะได้หลายเท่าเลยสินะ ดูด้วยนะ การเตรียมพื้นที่สนามแข่งเริ่มขึ้นในทันที นักกีฬากลับไปยังห้องเตรียมความพร้อม ก็ไม่หรอก แม้จะมีวี่แววว่ากำลังร่ายเวทอยู่ แต่มนุษย์ช้างเองก็คงจะระวังตัวอย่างเพียงพอ แล้วนี่นา ในความเป็นจริงฝ่ายมนุษย์ช้างเองก็ซัดใหญ่ออกมาหลายครั้งด้วย ไม่ได้ลงเดิมพันไว้สินะ ฉันมาสอดแนมว่าโคลอสเซียมแห่งโลกมืดมันเป็นยังไงน่ะ ผู้หญิงคนนี้ดูท่าจะรู้เรื่องโคลอสเซียมอย่างละเอียดเลยล่ะ คุยไว้สักหน่อยน่าจะเป็นการดี อ้าว สนใจจะเข้าร่วมประลองในโคลอสเซียมสินะ ก็ใช่ละ ส่วนเรื่องเดิมพันนั้นคือเป้าหมายรอง เพราะเรื่องการเดิมพันนั้นสุดท้ายแล้วอัตราต่อรองของพวกผมก็น่าจะกลายเป็นม้ามืดเข้าวินนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะมาเร็วกว่านี้สักหน่อยนะ คู่เดือดประจำวันคืนนี้น่ะมันได้จบลงไปแล้วล่ะ งั้นเหรอ ตรงนั้นน่ะมีปีศาจที่กำลังอยู่ระหว่างปรุงอาหารอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมมองไปทางมุมที่ผู้หญิงคนนั้นชี้ และพบว่าปีศาจที่เหมือนไดโนเสาร์กำลังถูกแล่นำไปปรุงเป็นอาหาร พวกขุนนางกินอาหารที่ถูกนำมาเสิร์ฟกันอย่างดูเป็นผู้ดี นั่นก็เป็นการโชว์เหรอ ปีศาจที่พ่ายแพ้ในการประลองคู่เดือดของวันนี้ถูกจับมาปรุงเป็นอาหารอยู่ตรงนั้นสินะ มีตัวขนาดนั้นมาร่วมวงด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้ว การประลองอันแสนอันตรายที่ไม่สามารถรับประกันชีวิตได้คือของเลื่องชื่อของที่นี่แหละ เอาเถอะ เพราะต้องการความตื่นเต้นแบบนั้นโคลอสเซียมจึงมีความบันเทิงน่ะนะ ผมคิดเช่นนั้นพลางหันไปมองปีศาจ เท่าที่เห็นจะว่าอย่างไรดี สาเหตุการตายของปีศาจตัวนั้นน่ะ มองไม่ออกเลยว่าถูกฆ่าด้วยของมีคม อาจจะไม่ทราบเพราะมันถูกแล่ไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่เท่าที่มองดูส่วนหัว สภาพของดวงตาที่กลับจนเห็นแต่ตาขาวกับผิวพรรณที่คงจะโดนเวทมาละมั้ง เวทไฟที่ทรงพลังหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกว่ามีอะไรที่ผิดปกติ แล้วนายอยากจะลงสนามโคลอสเซียมไหมล่ะ พี่สาวจะบอกให้อย่างละเอียดเอง ผู้หญิงคนนั้นพูดคุยกับผมต่อด้วยท่าทางร่าเริง ชักจะรำคาญนิดหน่อยแล้วแฮะ เอาเหล้ามาเพิ่มเรื่อยๆเลยนะ ยายผู้หญิงคนนี้ถือวิสาสะสั่งเหล้ามาเองเลยเว้ย เหล้าถูกนำมาเรียงเป็นตั้งบนโต๊ะที่ผมนั่งอยู่ เธอจ่ายนะ ก็ไม่รู้สินะ แล้วอยากรู้เรื่องอะไรบ้างล่ะ นั่นสินะ เอาเป็นเรื่องที่ต้องระวังที่นี่ และสิ่งที่ผมอยากจะรู้เป็นการพิเศษคือแมตช์ใหญ่ครั้งถัดไป แบบนี้นี่เอง ถ้างั้นพี่สาวจะบอกให้เอง แมตช์ใหญ่ครั้งต่อไปคือการต่อสู้แบบทีม กติกาพื้นฐานเป็นการต่อสู้แบบ3ต่อ3ไม่จำกัดเวลา สามารถนำอาวุธมาเองได้ เรื่องนั้นน่ะฉันรู้อยู่แล้ว ที่ฉันอยากรู้คือสิ่งที่จำเป็นต้องสนใจ อย่างข้อควรระวังที่เจาะลึกลงไปมากกว่านั้นต่างหาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อคำพูดของเธอหรอกนะ มาถามคนที่ไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนในที่แบบนี้ สุดท้ายก็คงเก็บไว้เป็นแค่ข้อมูลดิบละมะ เธอเริ่มเทเหล้าใส่แก้วของผมตามอำเภอใจแล้วด้วยสิ คงอยากพูดว่าหากไม่ดื่มแล้วก็ไม่คิดจะบอกสินะ ด้วยเหตุนั้นผม จึงยกซดหมดแก้วในรวดเดียว เฮ้ นั่นสินะ สิ่งที่ต้องระวังก็คงเป็นการผู้เข้าร่วมที่จะปล่อยปีศาจร้ายจรจัดซึ่งไม่ได้เลี้ยงไว้ใช้งานมาลงสนามล่ะมั้ง หืม มีความหมายอะไรนะ ปล่อยปีศาจจรจัดเข้าร่วมโคลอสเซียม ไปมาแบบ ไม่ผูกอักขระธาตุเหรอ รู้สึกเป็นมีเบื้องหลังอะไรสักอย่างอยู่เลยแฮะ ต้องระวังแล้วสินะ ผมหันมองปีศาจ ซึ่งกำลังถูกปรุง เป็นไปได้ว่าคงจะกำลังพูดถึงสิ่งนั้นอยู่ละมั้ง ได้ยินว่าพวกคนบนโลกใบนี้มีเลเวลจำกัดโดยทั่วไป ที่เลเวล100 พวกคนที่มาเข้าร่วมโคลอสเซียม คงจะมี แต่เลเวลสูงๆสินะ ทางด้านหน้าโคลอสเซียมมีพ่อค้าทาส จัดการดูแลอยู่นั่น มีการแบ่งลำดับชั้นเลเวล แต่ที่นี่ไม่จำกัดเลเวลแบ่งชนชั้นแต่อย่างใด และปัจจัยที่จะทำให้คนซึ่งเลเวลถึงจำกัดสูงสุดเกิดความรู้สึกถึงภัยคุกคามได้ก็คือปีศาจจรจัด ผมนึกถึงภาพตอนฟรีโทเรียจัดการปราบไทแรนดราก้อนเร็ก ไอ้ตัวนั้นน่ะ ว่ากันตรงๆคือสัตว์ประหลาดที่มีความแข็งแกร่งขนาด ไหนกันนะ แม้ไม่ใช่ว่าจะสู้มันไม่ได้แต่ถึงกระนั้นผมก็ พิจารณาว่าคงจะไม่จบแค่เป็น ว่าเจอศึกหนักหรอก ถ้าในกลุ่มนักผจญภัยธรรมดามีคนที่มีความสามารถปราบมันลงได้อยู่ด้วยล่ะก็คงไม่จำเป็นต้องมีการลี้ภัยเลยละ แบบนี้นี่เองปีศาจจรจัดน่ะ ไม่มีเลเวลจำกัด และเนื่องจากมีปีศาจที่มีเลเวลเกิน100จึงเอามาลงสนามนี่สินะ ถ้าจินตนาการให้เป็นเกมอาจจะเข้าใจง่ายกว่า หากใช้คนเลเวล100จำนวน3คนเข้า ร่วมศึกและปีศาจที่โผล่ออกมามีเลเวล200ละจะเป็นยังไง ไม่ใช่ระดับที่จะเจอ แค่ศึกหนักแล้ว ถ้าไม่ทันระวังแล้วก็ถูกจัดการ เรียบแน่นอน ตามเกมประเภทล่ามอนสเตอร์เองก็มีแบบนั้นที่ต้องสู้ในโคลอสเซียมแคบๆอยู่เหมือนกัน และระดับการความยากก็สูงด้วย ถึงไม่คิดว่าจะมีสัตว์ประหลาดในระดับเดียวกับ เดคิโพก็เถอะนะ แต่เจ้านั่นก็จำเป็นต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ในการสู้ละกันนะ ถ้านับผู้กล้าแม้ตัวผมซึ่งมีเลเวลประมาณ 75 นั้นสามารถทนรับการโจมตีเอาไว้ได้ แต่ที่ทนรับการโจมตีมาได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะตัวผมที่มีการปรับแก้ความสามารถของผู้กล้าจนแข็งแกร่งขึ้น 4 เท่าต่างหาก แถมรัตเทเรียกับฟีโร่ก็มีการปรับแก้ การเจริญเติบโตกับการปรับแก้พลังและความสามารถที่ได้มาจากการคลาสอัพ ติดตัวมาเยอะและทำให้สามารถสู้ได้ดี หากไม่มีผมอยู่ด้วยละก็ คงไม่ชนะหรอก ถ้านับระดับความยากแล้ว จะมองว่าเป็นศึกบุกปราสาทหรือบอสระดับที่ต้องระดมคนมาลุยเลยก็ได้ละ แถมยังได้ความร่วมมือจาก ออสมาด้วยสิ แม้จะเป็นการประเมินแบบคร่าวๆ แต่จำเป็นต้องมีเลเวลเท่าไหร่ นักผจญภัยธรรมดาถึงสามารถเข้าเผชิญหน้ากับเลคิตตรงๆ และปราบพวกที่มาอยู่ข้างนอกได้กันล่ะ แม้ไม่ทราบอย่างละเอียด ว่าพลังและความสามารถของนักผจญภัยทั่วไปนั้นมีขนาดไหน แต่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมีเลเวลถึง 200 เลยเหรอ แน่นอนว่านั่นคือในกรณีที่สู้คนเดียว หากเป็นในกรณีสู้หลายคนคงจะลดลงมาเล็กน้อย ถึงกระนั้นก็ยังสู้ได้ดี จะมองว่า 200 คือระดับเลเวลที่จำเป็นก็ได้ หากเป็นคนที่เพิ่งตั้งตัวได้อย่างลีเซียที่พลังไม่ตื่นนี่คงต้องไม่ต้องพูดเลย จะมากันขนาดไหน ก็ชนะไม่ได้หรอก สมมุติว่าต่อให้เป็นปีศาจเลเวลประมาณ 120 แต่นักผจญภัยแค่คนเดียว ไม่สิ ให้3คนยังไม่รู้เลยว่าจะชนะได้หรือเปล่า เพราะไม่ว่าอย่างไรค่าพลังพื้นฐานกับความต่างด้านเลเวลนะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะดูถูกกันได้นี่นะ ด้วยความต่างระหว่างปีศาจกับมนุษย์ที่เลเวล 100 เหมือนกันนั้น หากมองนาตาเลียกับฟิโลก็เห็นได้ชัดแล้ว และหากศัตรูโผล่มาถึง3ตัวแล้วก็จะเป็นยังไงนะ ในโคลอสเซียมแห่งโลกมืดที่ไม่มีกฎกติกาคงจะอันตรายน่าดูเลย รู้ดีจังนะ พวกขุนนางจากอาณาจักรไหนสักแห่งนี่แหละ จะเอาปีศาจจรจัดที่จับมาได้มาปล่อยแล้วดูว่าจะชนะหรือเปล่า เพื่อสร้างความบันเทิงให้ตัวเองน่ะ ผู้หญิงคนนั้นดื่มเหล้าต่ออย่างสนุกสนานสบายใจ ดื่มคล่องจนผมมองไม่ออกเลยว่าเพิ่งจะแข่งดื่มเหล้าชนะมาหมาดๆเลยแฮะ ถึงคืนนี้จะมีแค่ตัวคนเดียวแต่ในงานใหญ่ครั้งถัดไปเป็นการต่อสู้แบบทีมนะ ก็จะกลายเป็นมี3ตัวเลย เมื่อได้ยินเรื่องนั้นผมก็สัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของกฎกติกาแบบนี้นี่เอง อย่าคิดว่าคู่ต่อสู้จะมีแค่มนุษย์หรืออมนุษย์ จะดีกว่าสินะ เอาเรื่องนี้ไปคุยกับรัฐเลียและฟีโร่ไว้ก่อนน่าจะดีกว่า เติมเหล้าให้อีกแล้ว คงอยากจะคุยต่อสินะ แล้วก็นั่นสินะ มีการจัดเตรียมพื้นที่ให้อีกฝ่ายได้เปรียบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย หมายความว่ายังไง แบบในตอนปล่อยศัตรูที่บินได้ออกมาจะมีการเตรียมกรงเหล็ก เพื่อไม่ให้เป็นการประลองที่ได้เปรียบอยู่ฝ่ายเดียวสินะ แปลว่าตอนที่น่าจะกลายเป็นการประลองที่ไม่สนุกในสายตาผู้ดำเนินการแล้วจะมีการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบสินะ ฝ่ายโดนเล่นงานก็คงทนไม่ได้เลยแฮะ เป็นเรื่องการช่วยเหลือของผู้ชมล่ะมั้ง พวกเขาสามารถใช้เงินช่วยอีกฝ่ายที่ลงเดิมพันได้ด้วยนะ พูดง่ายๆคือมีการทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อหวังแทงม้ามืด แล้วใช้การจัดเตรียมลานประลองให้เป็นประโยชน์ด้วย งานหยาบเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าขี้โกงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการประลองที่ตรงไปตรงมา นี่สินะที่เรียกว่าอัตราการเดิมพันที่มีค่าตอบแทนสูง เพราะว่างานใหญ่ครั้งต่อไปมีกิลด์พ่อค้าอาวุธเป็นสปอนเซอร์ คงจะมีการโยนอาวุธราคาแพงๆลงมาในสนามให้นักกีฬาอยู่ด้วยสินะมั้ง โอกาสเสี่ยงว่าจะมีอาวุธที่ดีกว่าอาวุธที่เตรียมมาเองใช้กับโอกาสที่เสี่ยงจะเจอปีศาจจรจัด เอาเถอะแต่การที่ผู้ชมจะโจมตีใส่นักรบโดยตรงนั้นคือข้อห้าม ฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะไรไปหรอก แล้วเวทสนับสนุนแบบอ้อมๆล่ะ กรณีที่มีการทุ่มเงินไปนั้นอาจจะมีการเกิดขึ้นได้อยู่นะ ความคิดตื้นๆอย่างอยู่ในสนามประลองแล้ว เพ่งสมาธิอยู่กับศัตรูตรงหน้าก็พอน่ะ ทิ้งไปได้เลย จะดีกว่าละมั้ง ผมคิดเช่นนั้นพลางดื่มเหล้าที่ผู้หญิงคนนั้นเทให้ผมจนหมด จะว่าไปนี่คิดจะให้ดื่มอีกแก้วกันเนี่ย ท้องผมเริ่มแน่นแล้วนะเฟ้ย เรื่องนี้เองก็มีระบุอยู่ภายในหนังสือเรื่องกฎกติกาของการประลองนะ ลองอ่านดูดีๆก็ได้ ผมเบนสายตาไปหาจุดที่มีกติกาเขียนระบุเอาไว้ การช่วยเหลือที่อนุญาตให้กระทำได้ในงานประลองครั้งนี้ มีเขียนไว้เช่นนั้น คอแข็งจังนะ พี่สาวชักสนุกขึ้นมาแล้วสิ ผู้หญิงคนนั้นมองผมดูผมดื่มเหล้าจนหมดแก้วหลายหนแล้ว ท่าทางสนุกสนานมากเลย จุดที่จำเป็นต้องระวังก็มีประมาณนี้แหละนะ งั้นเหรอ เนื่องด้วยดู ถ้าธุระที่นี่จะหมดแล้วผมจึงลุกขึ้นยืนเพื่อจะเดินออก อ้าว จะกลับแล้วเหรอ มาดื่มด้วยกันอีกสักหน่อยเถอะ ไม่ละ แต่ผมก็ได้ข้อมูลดิบมาพอสมควร จะออกค่าเหล้าให้แทนคำขอบคุณก็แล้วกัน ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็คงตั้งใจจะมาอธิบายให้ตัวผมซึ่งเป็นมือสมัครเล่นเพื่อแลกกับการเลี้ยงเหล้าอยู่แล้วละมั้ง แต่ถึงกระนั้นผมก็เป็นคนงก ถ้าเป็นตามปกติผมไม่มีทางที่จะเลี้ยงแน่ แต่ทว่าการที่มีข้อมูลจากเธอมีประโยชน์นั้นเป็นความจริง การคิดถึงเรื่องในภายภาคหน้าแล้วใช้เงินไปก่อนก็คือส่วนหนึ่งของการลงทุน นั่นไม่ใช่เป้าหมายของฉันสักหน่อย จะใช่เหรอ งั้นขอถามคำถามสุดท้าย ว่าไงล่ะ การประลองรอบถัดไปเริ่มขึ้นแล้ว และดูเหมือนจะมีการช่วยเหลือตามที่ผู้หญิงคนนั้นบอกด้วย ทำให้รู้สึกว่าฝ่ายไหนจะชนะการประลองรอบเมื่อกี้ได้ล่ะ แม้เนื่องจากผมไม่ทราบกติกาโดยละเอียด จึงคิดว่าไม่เข้าใจ แต่ถึงกระนั้นปริศนาก็ยังมีอีกเยอะ เท่าที่ดูจากการประลองเมื่อสักครู่ ไม่เห็นว่าจะมีการช่วยเหลือนักกีฬาในสนามประลองนั้นเลยนี่นา เรื่องนั้นคงเป็นลางสังหรณ์ละมั้ง ลางสังหรณ์งั้นเหรอ เข้าใจอยู่หรอกว่าลางสังหรณ์มันไม่ใช่สิ่งที่จะล้อเล่นด้วยได้ อย่างลางสังหรณ์ที่เป็นสัญชาตญาณสัตว์ป่าน่ะ ถ้าเห็นฟีโร่แล้ว ต่อให้ไม่ชอบก็ต้องยอมรับว่าเป็นของจริงอะนะ ถ้ามีเรื่องที่คาใจอยู่ละก็มาหาพี่สาวได้เลยนะ อยู่ที่นี่ทุกคืนอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรจะถามอีกก็จะตอบให้ กลายเป็นว่าทำตัวร่าเริงตอนกลับซะงั้น คงไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาวอแวใส่ผมหรอกนะ แต่การเข้าร่วมโคลอสเซียมแห่งโลกมืดก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากแนะนำสักเท่าไหร่หรอกนะ คำพูดสุดท้ายของเธอทำให้ผมรู้สึกกังวลใจขึ้นมาแปลกๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมาก เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ ขอบคุณครับ